ยินดีด้วยค่ะ เรียนจบแล้วก็กลับมาทำงาน หนูมีของขวัญให้เขาไปแล้วคือว่าดีใจแทนเขาครับ การไปเรียนต่อคือความฝันหนึ่งของเขาเหมือนกัน เขาฝันอยากเป็นนักแสดงด้วย แล้วเขาก็ฝันอยากจะเรียน business ด้วย แล้วก็เขาก็ได้ทำสองอย่างที่มัน complete แล้วครับผม ยินดีด้วยค่ะเอ่อเรียนจบแล้วก็ กลับมาทำงาน อย่าลืมกลับมาทำงาน วันนี้ก็มาคนเดียว
แสดงความยินดีกับเขายังไงดี
แสดงความยินดีกับเขาอะครับ หนูมีของขวัญให้เขาไปแล้ว
อุ้ย
หนูรวบยอดไปหมดแล้ว ให้เขาไปหมดเรียบร้อย
ทีเดียวเลย
ใช่ วันเกิด เรียนจบ คอนเสิร์ต อะไร ก็ดีใจพี่ว่าดีใจแทนเขาครับ พี่ว่า การไปเรียนต่อเนี่ยมันคือ มันคือ goal หนึ่งของเขาเลย มันคือความฝันหนึ่งของเขาเหมือนกัน เขาฝันอยากเป็นนักแสดงด้วย แล้วเขาก็ฝันอยากจะเรียน business ด้วย แล้วก็เขาก็ได้ทำสองอย่างที่มัน complete แล้วครับผม
เออจะบินตามจะบิน
เขายังไม่ได้รับปีนี้อ่าแสดงว่า
แสดงว่า
ก็เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ดูก่อน
แต่ที่เร็วๆนี้จะกดบัตรแล้วคอนเสิร์ตเรา
ใช่ครับ ที่มาเก๊าใช่ครับผมเป็น My Pleasure Concert After Glow ครับ ก็ ผังที่นั่งบัตรเลยเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Official ของทางค่ายเลยครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่มันจะเป็นไงมันจะยกแบบว่าสเกลหนึ่งของที่เมืองไทยไปเลยไหม
จะพยายามทำให้ได้เหมือนเมืองไทยเลย จะพยายามขนไปครับผม แดนเซอร์กว่า สี่หมื่นแปดพัน ชีวิต
แล้วทำเนียบพระเอกของเราล่ะทุกคนที่เล่นเพลงออกมา
คือเชิญเขาแล้วทุกคน แต่ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่า ครับ
ที่พอมันเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศมีความยากอยู่ไหมพี่ในเรื่องของแฟนคลับการสื่อสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็ก็จะมีกำแพงทางด้านภาษานิดนึงเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราจะเตรียมโชว์ไปให้ให้ทุกๆคนแบบว่าเข้าใจแล้วกัน เดี๋ยวใช้ภาษากายเอา เป็นแบบ universal language มีแน่นอนครับ เพราะว่าโชว์ก็จะแตกต่างกับที่ไทยด้วย ก็คือส่วนหนึ่งของที่ไทยเนี่ย ก็จะไปปรับใช้ที่นู่นด้วย แล้วก็จะมีความพิเศษอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
แต่เสื้อผ้าไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ซื้อใหม่มาทั้งหมดอยู่แล้วเออ ไม่น่าจะเหลือแล้ว
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ยืนยันก่อนว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พาดหัวข่าวโสด ไม่ได้คบกับเจมีไนน์ ไม่ได้คบกับเอม มีแฟนคนเดียว
ใช่
ไม่มี
เขาดิ้นเอาครับ
งงมากอยู่ไปเลยแล้วก็ไม่มี
ไม่ได้คบกับหมีเนยด้วย โอเค
อ่ะล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมา
ครับ
กับพี่นนท์ของพี่นนท์
ของพี่นนท์ฮะ
ไอ้นี่ใช่
อ๋อ แฟนแคม ข่าวลืออีกแล้ว หนูไม่ได้คบกับเจมีไนน์ เราเป็นเพื่อนกัน คือตอนนี้สถานะหนูคือโสด
เออ
อ่า
สนิทเนาะ
สนิทหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โยงไปคบกับคนอื่นเยอะแยะไปหมด
คือคนชอบเข้าใจผิด คือคนแบบใช่คนเข้าใจผิดบ่อยมากช่วงนี้หนูงง อะไรนะ เอช อาร์ กับ ซี อี โอ หนูเห็นอยู่เห็นอยู่ครับผม โอ้คอนเสิร์ตพี่นนท์สนุกมากครับ แล้วก็พี่นนท์ก็คอย support บิวกิ้นพีพีมาตลอดทุกคอนเสิร์ตเลย ไม่ว่าจะเป็นบิวกิ้นเดี่ยวพีพีเดี่ยวบิวกิ้นพีพีด้วย แล้วก็มีโอกาสก็อยากจะไป support พี่นนท์เหมือนกัน แล้วก็เป็นแฟนเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนคนที่ได้บัตรเนี่ยพี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็มีอะไรว้าวๆในโชว์ทุกๆครั้งแน่นอนครับ